Show me up. 나의 리듬에 올라타 우린 부딪혀 sounds like boom. 절대 깨고 싶지 않은 꿈. Let's take it 저 높이 to the roof. Count of 4, 5, 6까지 쭉. 좀 더 격해도 sounds like boom. 절대 지워지지 않을 꿈. Let's take it 더 높이 to the moon.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฉลาดคิด วิทย์ไลฟ์สไตล์กับพวกเราแก๊งนางฟ้า
ฉายาผู้เบาเอิญแคปชั่นของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นนี่เอิญว่านางฟ้า
จากโรงเรียนบ้านค่ายวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๋มอิ๋มเองค่ะ
สวัสดีค่ะ คิตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นาปังเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องมีสาระดีๆ มาแนะนำกับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
สาระดี ใช่แล้วล่ะค่ะ สาระดีมีประโยชน์กับวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
และความสนุกสนานไปกับไลฟ์สไตล์สำหรับการแสดงฉลาดคิดเลขของเราเป็นยังไงล่ะคะอุ๋มอิ๋ม
นั่นสิคะ การแสดงที่พวกเราโชว์ไปเมื่อกี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
แน่นอนสิคะคิตตี้สำหรับการแสดงที่พวกเราได้เปิดตัวตอนเข้ารายการของเรา น่าตื่นเต้นกันใช่ไหมล่ะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แต่อุ๋มอิ๋มมีโชว์ที่เด็ดกว่า มาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ
เด็ดกว่า
ใช่แล้วล่ะค่ะ การแสดงมีชื่อชุดการแสดงว่าพลังจิตติดไฟได้ค่ะ
พลังจิตติดไฟได้
แต่ก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงของอุ๋มอิ๋มคิตตี้ว่าเราหาแขกรับเชิญมาร่วมสนุกกับพวกเราดีกว่าไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอเชิญแขกรับเชิญหนึ่งคนค่ะ
ขอหนึ่งคนนะคะ
หนึ่งคนค่ะ
ขอหนึ่งคนนะคะ
มาเลยค่ะ
ขอหนึ่งคน
หนึ่งคนนะคะ
หนึ่งคนนะคะ
มีของรางวัลนะคะ
มีของรางวัลด้วยนะคะ ขอแขกรับเชิญหนึ่งคนนะคะ
มาเลยค่ะ
ขอเลยค่ะ
หนึ่งคนนะคะสวัสดีค่ะ แขกรับเชิญของเราชื่อว่าอะไรคะ
สิรินานิพรหมวิเศษค่ะ
มาจากห้องไหนคะ
ม.6/1 ค่ะ
โอเคค่ะ มาเริ่มทำการทดลองกับอุ๋มอิ๋มทางนี้เลยแล้วกันนะคะ นี่คืออะไรคะ
ไม้ขีดไฟ
เดี๋ยวอุ๋มอิ๋มจะจุดให้ดูนะคะ
ขอจุดเลยค่ะ
รอสักครู่นะคะ
อุ๋มอิ๋มจะจุดไฟให้ดูแล้วนะคะ
เดี๋ยวอุ๋มอิ๋มจะจุดไฟให้ดูค่ะ รอสักครู่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
มันจะเป็นยังไงคะทุกคนโห ไฟติดแล้วนะคะอุ๋มอิ๋ม
แต่อุ๋มอิ๋มรู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไปอะค่ะ
ธรรมดาเกินไป
นะคะรออุ๋มอิ๋มสักครู่นะคะ ระหว่างที่รอขอให้แขกรับเชิญสวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยในการทดลองนี้ด้วยนะคะ
สวมเลยค่ะ สวมเลย
สวมถุงมือเพื่อความปลอดภัยของการทดลองด้วยนะคะ
จับตาดูดีๆนะคะทุกคน
รออุ๋มอิ๋มสักครู่นะคะทุกคน
รอมีอีกสักครู่นะคะ
มาแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ขอให้แขกรับเชิญ ถือเทียนหอมไว้ไกลๆสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอุ๋มอิ๋มจะเสกพลังจิตทำให้ไฟมันติดได้กันนะคะ
พลังจิต
อุ๋มอิ่มจะมีพลังจิตจริงๆหรอคะ
น่าสิคะอุ๋มอิ๋มจะมีพลังจิตจริงๆหรอ มันจะเป็นยังไงคะทุกคน
จับตาดูดีๆนะคะ
จับตาดูดีนะคะ
โห มีควันแล้วค่ะ
โหไฟติดแล้วค่ะทุกคน
แล้วเราสามารถนำไปใช้ แล้ว
มันเป็นแบบนี้ได้ไงคะบีม
แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณแขกรับเชิญที่มาร่วมสนุกกับพวกเราก่อนนะคะ นี่ค่ะของรางวัล
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืม ที่มันเป็นแบบนี้ได้ก็เพราะ
ก็เพราะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ จริงๆแล้วนะคะคิตตี้อุ๋มอิ๋มเนี่ยไม่ได้มีพลังจิตอะไรหรอกค่ะ เพียงแค่อุ๋มอิ๋มใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
โดยที่นายเทียนหอมนะคะ อุ๋มอิ๋มได้เทด่างทับทิมเอาไว้ และก่อนที่อุ๋มอิ๋มจะถือขึ้นมาอุ๋มอิ๋มก็ได้แอบหยดกลีเซอรีนลงไป ซึ่งว่ากลีเซอรีนและด่างทับทิมเกิดปฏิกิริยากันก็จะทำให้เกิดความร้อนไฟจึงติดได้นั่นเองค่ะ
ไฟจึงติดได้นั่นเองค่ะ แล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ไงบ้างล่ะคะอุ๋มอิ๋ม
สำหรับประโยชน์ในการทดลองนี้นะคะ ก็คือก่อนจะไปฟังนะคะ เรามาฟังข้อควรระวังอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ข้อควรระวัง
ด่างทับทิมนะคะ เป็นสารที่มีอันตรายมากๆ หากเก็บไว้ใกล้สารบางชนิด เช่นน้ำตาลทรายกรดอะซิติก หรือกลีเซอรีน ก็อาจจะทำให้เกิดเปลวไฟได้นั่นเองค่ะ
เปลวไฟได้นั่นเองค่ะ
ส่วนกลีเซอรีนส่วนประโยชน์ของมันนะคะ ก็มีมากมายเลยล่ะค่ะ สามารถนำไปล้างผัก
ล้างผัก
ฆ่าเชื้อโรค
ฆ่าเชื้อโรค
เป็นต้นค่ะ
เป็นต้นค่ะ
ส่วนกลีเซอรีนหรือกลีเซอรอลนะคะ เป็นสารตั้งต้นในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ใช้ในการผลิตเช่นผลิตยา
ยา
ผลิตสบู่
สบู่
ผลิตเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เป็นต้นค่ะ
เป็นต้นค่ะ
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเราถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้วรู้เปล่า
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ
ฉลาดคิดวิทย์ไลฟ์ไซ
ช่วงนี้พบกับคิตตี้บ้างนะคะ เมื่อกี้อุ๋มอิ่มจุดไฟได้ คิตตี้ก็จุดได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะดับไฟด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ว้าวว้าวอยากชมแล้วนะคะคิตตี้
ค่ะสำหรับการแสดงของคิตตี้นะคะ ก็จะมีชื่อชุดการแสดงว่า มหัศจรรย์ไฟติดดับค่ะ
มหัศจรรย์ไฟติดดับ
แต่เอ๊ะนาปังว่าเราเรียกแขกรับเชิญมาร่วมสนุกกับเราหน่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอเชิญแขกรับเชิญหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนนะคะหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนนะคะ
มีของรางวัลนะคะ
ขอหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนค่ะ มาเลยค่ะ
เชิญค่ะ
มาทางนี้เลยนะคะ
แขกรับเชิญของเรามีชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ทอฟฟี่ค่ะ
มาจากห้องไหนเหรอคะ
1/1
1/1เหรอคะ
ค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำการทดลองนะคะ คิตตี้ขอให้แขกรับเชิญสวมถุงมือและแว่นตาเพื่อความปลอดภัยจากการทดลองด้วยนะคะ
สวมเลยค่ะ สวมเลย
รอสักครู่นะคะทุกคน
เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราจะต้องสวมแว่นตาและถุงมือทุกครั้งก่อนทำการทดลองนะคะ
เพื่อความปลอดภัยนะคะ
แว่นตาเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ขอให้แขกรับเชิญถือบีเกอร์นี้ไว้นะคะ ส่วนคิตตี้จะถือบีเกอร์นี้ไว้ค่ะ แล้วเราจะเทสารลงไปพร้อมๆกันนะคะ
ไปพร้อมๆกันนะคะ
1 2 3
โหควัน
นะคะ ขอให้แขกรับเชิญนำธูปจุ่มลงไปในบีเกอร์นั้นเลยค่ะ
จุ่มลงไปเลยค่ะ จุ่มเลยนะคะ ค่อยๆจุ่มนะคะ
รอสักครู่นะคะ
โห
ไฟติดแล้วนะคะทุกคน รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวนาปางจะจุดธูปเสร็จแล้วค่ะ สักครู่นะคะ
รอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
รอสักครู่นะคะ รอให้ธูปติดก่อนค่ะ ได้หรือยังคะ
แป๊บนึงนะคะ คิตตี้รอสักครู่นะคะ
ได้หรือยังคะ นี่ค่ะ รอสักครู่นะคะทุกคน
เดี๋ยวก็ได้ดูแล้วค่ะ
ใกล้จะได้แล้วนะคะ
รอสักครู่นะคะ
รอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้ขอให้แขกรับเชิญนำธูปที่ติดไฟอยู่จุ่มลงไปในขวดนี้เลยค่ะ จุ่มเลยนะคะ จุ่มเลยค่ะ
โห
ไฟดับแล้วนะคะทุกคน แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงคะคิตตี้
นั่นสินั่นสิมันเป็นแบบนี้ได้ไงคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ค่ะ นี่ค่ะของรางวัล
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มันเป็นแบบนี้ได้ก็เพราะ
ก็เพราะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
ค่ะ ที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะในขวดชมพู่ที่ 1 คิตตี้ได้ใส่ด่างทับทิมไว้อยู่ในขวดอยู่แล้ว หลังจากนั้นคิตตี้ก็ได้เติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ตามลงไป และเมื่อสารทั้งสองนะคะ เกิดปฏิกิริยาต่อกันทำให้เกิดปฏิกิริยาคายความร้อน และมีการคายออกซิเจนออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งแก๊สออกซิเจนเองนะคะ ก็มีคุณสมบัติที่ช่วยให้ไฟติด ไฟก็เลยติดขึ้นมาไงล่ะคะ
ไฟก็เลยติดขึ้นมายังไงล่ะคะ
และขวดลูกชมพู่ที่สองล่ะคะคิตตี้
ในขวดชมพู่ที่สองนะคะ คิตตี้ได้ใส่เบกกิ้งโซดาไว้อยู่ในขวดอยู่แล้ว หลังจากนั้นนะคะ คิตตี้ก็ได้ให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเทน้ำส้มสายชูตามลงไปค่ะ และเมื่อสารทั้งสองนะคะ เกิดปฏิกิริยาต่อกัน ก็เลยทำให้เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาค่ะ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เองนะคะ ก็มีคุณสมบัติที่ช่วยให้ไฟดับค่ะ ไฟเลยดับลงยังไงล่ะคะ
ไฟก็เลยดับลงยังไงล่ะคะ แล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ไงคะคิตตี้
สำหรับประโยชน์ของการทดลองนี้นะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็สามารถนำไปเป็นแก๊สดับเพลิงได้ค่ะ ส่วนแก๊สออกซิเจนนะคะ ก็สามารถนำไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงต่างๆ ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การนำแก๊สออกซิเจนไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงในการยิงจรวดค่ะ
ยิงจรวด สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ
ฉลาดคิด วิทย์ไร้ทราย
ช่วงนี้พบกับการแสดงวิทยาศาสตร์ของนาปังบ้างค่ะ
การแสดงวิทยาศาสตร์ของนาปัง มีให้พวกเราชมกันบ้างคะวันนี้ แต่เอออุ๋มอิ๋มรู้สึกว่าอุ๋มอิ๋มหิวน้ำมากๆเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ คิตตี้เองก็รู้สึกคอแห้งเหมือนกันค่ะนาปัง
คอแห้งกันใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชม ตามนาปังมาทางนี้เลยค่ะสำหรับการแสดงนี้มีชื่อว่ามหัศจรรย์น้ำเปลี่ยนสี
มหัศจรรย์น้ำเปลี่ยนสี
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่นขอเชิญแขกรับเชิญหนึ่งคนค่ะ
ขอหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนนะคะ
ขอหนึ่งคนนะคะ
หนึ่งคนนะคะ
มีไหมคะ
ขอเชิญแขกรับเชิญหนึ่งคนนะคะ
แขกรับเชิญของเรามีชื่อว่าอะไรเหรอคะ
ชื่อไพลินค่ะ
คุณไพลินนะคะ มาจากห้องไหนเหรอคะ
ม.6/1 ค่ะ
ม.6/1 นะคะ งั้นรบกวนแขกรับเชิญของเราถือขวดน้ำนี้ไว้ด้วยค่ะ
ถือไว้เลยนะคะ
แต่เอ๊ะนาปังคะทำไมน้ำมันเปล่าทำไมน้ำมันใสอย่างเงี้ยคะอุ๋มอิ๋มไม่อยากกินน้ำเปล่าอะค่ะ มีน้ำอย่างอื่นไหมคะ
นั่นสิคะมีน้ำอย่างอื่นไหมคะ
มีอยู่แล้วค่ะ งั้นรบกวนแขกรับเชิญของเราเขย่าขวดน้ำแต่ก่อนที่จะเขย่าขอหนึ่งบทเพลงค่ะ
ขอหนึ่งบท
ขอหนึ่งบทเพลงค่ะ
เขย่าเลยค่ะเขย่าเลยค่ะเขย่าเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะโหน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะทุกคนกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วล่ะค่ะ
เป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ค่ะ นี่คือน้ำบลูเบอร์รี่ยังไงเหรอคะ กินกันเลยไหมคะ
แต่นาปังคะคิตตี้ไม่อยากกินน้ำบลูเบอร์รี่อะค่ะ คิตตี้อยากกินน้ำอย่างอื่น มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
นั่นน่ะสิคะ มีน้ำอย่างอื่นไหมอะคะ
งั้นรบกวนแขกรับเชิญของเราเปิดฝาขวดน้ำออกด้วยค่ะ
เปิดเลยค่ะ
และเทสารวิเศษลงไป เพื่อเปลี่ยนเป็นน้ำอย่างอื่นกันค่ะ
เทลงไปเลยนะคะ
เทลงไปเลยค่ะ
เทลงไปเลยนะคะ
โห น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วล่ะค่ะทุกคน
เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วนะคะ
กลายเป็นสีม่วงแล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ไงอะคะ
นั่นสิคะ
มันไม่ได้เป็นแบบนี้ได้อย่างเดียวด้วยนะคะ มันยังดื่มได้อีกด้วยค่ะ
ฮะ มันกินได้จริงเหรอคะ
กินได้สิคะ นี่คือน้ำองุ่นแล้วลองมากินกันเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามากินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ขอให้แขกรับเชิญทานกับเราด้วยนะคะ
ไม่อันตรายจริงๆหรอคะนาปัง
ไม่อันตรายค่ะ
รอสักครู่นะคะ เรามาชนแก้วกันค่ะ และดื่มไปพร้อมๆกันนะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ
แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงคะนาปัง
ค่ะแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณแขกรับเชิญที่มาร่วมกันสนุกกับเราหน่อยนะคะ นี่ค่ะของรางวัล
ขอบคุณค่ะ แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงคะนาปัง จากน้ำเปล่ามาเป็นน้ำบลูเบอรี่ และจากน้ำบลูเบอรี่กลายมาเป็นน้ำองุ่น
ที่มันเป็นแบบนี้ได้ก็เพราะ
ก็เพราะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ที่มันเป็นแบบนี้ได้นะคะ ก็เพราะในขวดที่มีน้ำใสๆอยู่ นั่นก็คือน้ำเปล่าผสมน้ำเชื่อมนั่นเองค่ะ
นั่นเองค่ะ
แต่เมื่อนาปังได้แขกรับเชิญของเราเขย่าขวดน้ำซึ่งที่ฝาขวดน้ำมีดอกอัญชันติดอยู่ จากสีของน้ำเปล่า จึงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินยังไงล่ะคะ
ยังไงล่ะคะ
ต่อมานาปังได้ให้แขกรับเชิญของเรา เปิดฝาขวดน้ำออก และเทสารวิเศษลงไป สารวิเศษนั้นก็คือน้ำมะนาวนั่นเองค่ะ
น้ำมะนาวนั่นเองค่ะ
จากสีน้ำเงินจึงเปลี่ยนเป็นสีม่วงยังไงล่ะคะ
ยังไงล่ะคะ แล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ไงคะนาปัง
ประโยชน์นะคะ ในดอกอัญชันมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็น indicator
Indicator
สามารถทดสอบความเป็นกรดเบสได้ และเราสามารถนำน้ำดอกอัญชัน ไปทดสอบความเป็นกรดเบสได้ โดยไม่ต้องชิมยังไงล่ะคะ
ยังไงล่ะคะ
และในแก้วที่เราได้ดื่มไป ยังมีสรรพคุณบำรุงสายตา
บำรุงสายตา
เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย
เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย
ช่วยลดน้ำตาลในเลือด
ช่วยลดน้ำตาลในเลือด
เป็นยาระบายอ่อนๆ
เป็นยาระบายอ่อน
มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งอีกด้วยนะคะ
ๆ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งอีกด้วยนะคะ โห สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน
ก่อนจบรายการ
ฉลาดคิด วิไลไซ
พวกเราขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แม้ว่าโลกของเราจะเจริญด้วยเทคโนโลยีแค่ไหน
จะพัฒนาก้าวล้ำเพียงใดก็อย่าลืมพัฒนาจิตใจ และสิ่งแวดล้อมให้ดีกันด้วยนะคะ
เพื่อโลกของเราจะอยู่ไปกับเราอีกนานแสนนานชั่วลูกชั่วหลานกันเลยล่ะค่ะ
ท้ายรายการในวันนี้พวกเรา
BKV Science Show
ขอฝากไว้ว่า วิทยาศาสตร์ จุดประกาย ความคิด
วิทยาศาสตร์นำชีวิตที่สดใส
วิทยาศาสตร์นำโลกให้ก้าวไกล
วิทยาศาสตร์ช่วยให้ได้นวัตกรรม
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า
บ้านค่ายวิทยา สวัสดีค่ะ
เอาไหนคนรอสำอายเอาได้พอละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปไล่ไปบางกอกพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่ก็ละนอน เอามาน้อง
ขอบคุณค่ะ
และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงของน้องๆ Science Show นะคะ เป็นยังไงบ้าง